คนฉลาดไม่ได้แข่งกับใครครับ เขาแข่งกับตัวเอง เขาไม่พยายามเป็นคนเก่งที่สุด แต่พยายามเป็นคนที่พัฒนาอยู่เสมอ และนี่คือสิ่งที่เขาทำทุกวัน โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกต ลองฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากพรสวรรค์ แต่มาจากนิสัยเล็กๆ ที่เขาทำซ้ำทุกวันครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆ ที่อยากทำคลิปสไตล์ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเรา ลิงก์อยู่ใต้คลิป สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ 1. ความรู้ไม่สิ้นสุด คนฉลาดจึงไม่มีวันหยุดเดิน คุณรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้เพราะเขาไม่เก่ง แต่แพ้เพราะเขาหยุดเรียนรู้ทั้งที่ยังไม่ถึงไหน คนที่บอกว่าตัวเองรู้แล้ว คือคนที่เริ่มตายไปข้างในโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่คุณพูดคำนี้ สมองคุณจะปิดประตูรับสิ่งใหม่ทันที เหมือนคนที่ยืนอยู่หน้าทางแยก แต่ดื้อดึงไม่ยอมขยับ เพราะคิดว่าทางที่เคยเดินมันดีที่สุดแล้ว ทั้งที่โลกข้างหน้ามันเปลี่ยนไปทุกวัน และความรู้เดิมๆที่คุณเคยมั่นใจ อาจกลายเป็นสิ่งที่ฉุดคุณไว้ให้จมอยู่กับที่โดยไม่รู้ตัวเลยครับ คนฉลาดจริงๆ เขาไม่เคยบอกว่าตัวเองรู้ เขาแค่บอกว่าอยากเข้าใจมากขึ้น เพราะเขารู้ดีว่าในวันที่เราคิดว่าเรารู้มากที่สุด คือวันที่เราหยุดพัฒนาโดยสมบูรณ์ คนที่หยุดเรียนรู้ไม่ต่างจากโทรศัพท์ที่ไม่อัปเดตซอฟต์แวร์อีกต่อไป ใช้ได้แค่ฟังก์ชันเดิมๆ ทำงานได้เหมือนเดิม แต่ช้าลง บั๊กเยอะขึ้น และสุดท้ายก็ถูกแทนที่ด้วยคนรุ่นใหม่ที่พร้อมเรียนรู้มากกว่า ความต่างของคนที่หยุดพัฒนากับคนที่ยังเดินต่อแม้ไม่รู้จุดหมาย มันอยู่ที่ท่าทีของใจ คนที่หยุดพัฒนาไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจนะครับ แต่เพราะเขากลัว กลัวว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่จะทำให้ตัวเองดูด้อย กลัวว่าต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทั้งที่ความจริงแล้ว การไม่เริ่มอะไรใหม่เลยต่างหาก ที่ทำให้เราค่อยๆหายไปจากเกมชีวิตโดยไม่รู้ตัวเลยครับ คนที่เดินต่อแม้ไม่รู้ทาง เขาอาจกลัวเหมือนกัน แต่เขากล้าที่จะก้าว เพราะเขารู้ว่าความไม่รู้ไม่ได้น่ากลัวเท่าการย่ำอยู่ที่เดิม โลกทุกวันนี้โหดกว่าที่คิดครับ มันไม่สงสารใครที่หยุดพัฒนาเลย คุณอาจเป็นคนเก่งในอดีต แต่ถ้าหยุดเรียนรู้วันนี้ คุณจะล้าหลังคนที่เริ่มใหม่เมื่อวาน โลกไม่สนใจว่าคุณเคยเก่งแค่ไหน สนใจแค่ว่าวันนี้คุณยังพัฒนาอยู่หรือเปล่า คนฉลาดจริงๆ เขาไม่หวงความรู้ เขาไม่ติดตำแหน่ง ไม่ติดคำว่าเก่งกว่าใคร เขาใช้ความรู้เป็นเครื่องมือเดินหน้า ไม่ใช่กำแพงขังตัวเองไว้กับคำว่าพอแล้ว เคยไหมครับ รู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหน ทั้งที่เราก็ทำงานหนักทุกวัน ลองถามตัวเองดีๆว่า คุณกำลังใช้แรงหรือใช้สมอง ถ้าคุณใช้แรงเดิมทำสิ่งเดิมๆ โดยไม่เรียนรู้สิ่งใหม่เลย คุณจะไม่มีวันโตขึ้น มีแต่จะหมดแรงไปเรื่อยๆ เหมือนคนพายเรือในวงกลม ยิ่งพายยิ่งเหนื่อย แต่กลับไปที่เดิม เพราะคุณไม่ยอมเรียนรู้ว่าต้องเปลี่ยนทิศทาง ความรู้ที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ในห้องเรียน แต่มันอยู่ในชีวิต คนฉลาดเขาเรียนรู้จากทุกอย่าง เขาเรียนจากคำพูดของคนที่ไม่ชอบ เรียนจากคำวิพากษ์วิจารณ์ เรียนจากความล้มเหลวของตัวเอง เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างที่เจอมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ คนที่แพ้ในชีวิตไม่ใช่คนโง่ แต่คือคนมองข้ามบทเรียนตรงหน้า แล้วใช้เวลาไปกับแก้ตัวแทนที่จะเรียนรู้ ในโลกที่เปลี่ยนเร็ว ความคิดแบบฉันรู้แล้วคือยาพิษครับ มันฆ่าการเติบโตอย่างช้าๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณจะเริ่มไม่ฟังใคร เริ่มไม่สนใจสิ่งใหม่ เริ่มหัวเราะเยาะคนที่พยายามเริ่มต้น แล้วในที่สุด คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลังโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่คุณบอกว่ารู้อยู่แล้ว คุณไม่ได้แสดงว่าคุณฉลาดนะครับ คุณกำลังบอกโลกว่าคุณไม่อยากรู้เพิ่มต่างหาก ลองคิดดูสิครับ โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่เคยเป็นผู้นำ แต่สุดท้ายถูกแทนที่เพราะเขาหยุดเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหน เก่งแค่ไหน ถ้าวันนี้คุณไม่ยอมเรียนรู้ต่อ คุณจะถูกคนรุ่นใหม่ที่ขยันกว่า เปิดใจกว่า และเรียนรู้ไวกว่าแซงไปแบบไม่รู้ตัว คนฉลาดไม่เคยกลัวที่จะเป็นนักเรียนอีกครั้ง เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครเก่งเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การรู้ว่าตัวเองยังไม่รู้ มันคือสัญญาณของความฉลาดที่แท้จริงครับ เพราะคนที่ยอมรับความไม่รู้ เขาจะเปิดใจ เขาจะไม่ปิดโอกาสให้ตัวเอง คนแบบนี้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะเขาไม่กลัวจะผิด เขาไม่กลัวจะเริ่มจากศูนย์อีกครั้ง เขารู้ว่าการเรียนรู้มันไม่ใช่ภาระ แต่คือการต่ออายุของชีวิต แล้วคนฉลาดเขาเรียนรู้อย่างไรโดยไม่เหนื่อยหรือหมดไฟ เขาไม่ได้เรียนเพราะอยากเก่งกว่าใคร แต่เรียนเพราะอยากเข้าใจโลก เข้าใจตัวเอง เขามองการเรียนรู้เหมือนการหายใจ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง แต่ขาดไม่ได้ เขาไม่ได้บังคับตัวเองให้อ่านหนังสือทุกวัน แต่เขาใช้ชีวิตให้เป็นห้องเรียน เขาฟังมากกว่าพูด สังเกตมากกว่าตัดสิน เขาเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม เพราะเขารู้ว่าความรู้มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดของทุกวัน ผมอยากพูดตรงๆเลยครับ ว่าในโลกนี้ไม่มีใครโง่หรอก มีแต่คนที่เลือกจะไม่เรียนรู้ต่อเท่านั้นเอง เพราะความรู้มันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด อยู่ในทุกคนที่เราเจอ อยู่ในทุกสถานการณ์ที่เราผ่าน แค่คุณเปิดใจ โลกก็พร้อมสอนคุณทุกอย่างแล้ว แต่ถ้าคุณยังคิดว่ารู้มากพอแล้ว นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการถอยหลัง คนที่ไม่เรียนรู้อะไรใหม่เลยในวันนี้ จะกลายเป็นคนที่ไม่มีค่าในวันพรุ่งนี้ เพราะโลกไม่รอใคร โลกไม่ถามว่าคุณเคยเก่งไหม โลกถามแค่ว่าวันนี้คุณยังพยายามอยู่หรือเปล่า ผมอยากให้คุณจำไว้ครับ ว่าความรู้มันไม่สิ้นสุด คนฉลาดจึงไม่มีวันหยุดเดิน เพราะเขารู้ว่าทุกก้าวที่เดินไป คือโอกาสใหม่ที่จะทำให้เขาเข้าใจชีวิตมากขึ้น ทุกครั้งที่เขาเรียนรู้ เขาไม่ได้แค่เก่งขึ้น แต่เขาเปลี่ยนเป็นคนที่นิ่งขึ้น รอบคอบขึ้น และมีสติขึ้น คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่ทุกคำพูดของเขาจะหนักแน่น เพราะมันผ่านการเรียนรู้มันนับครั้งไม่ถ้วน อย่าหยุดเรียนรู้ครับ เพราะทันทีที่คุณหยุด คุณก็เริ่มถอยหลังโดยไม่รู้ตัว โลกไม่โหดกับคนโง่เท่าที่คนที่หยุดพัฒนา เพราะความโง่มันแก้ได้ด้วยการเรียนรู้ แต่ความหยิ่งที่คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว มันแก้ไม่ได้เลยครับ คนฉลาดจริงๆ เขาเลยไม่เคยหยุดเดิน เพราะเขารู้ดีว่าเส้นทางของความรู้มันไม่มีวันจบ และทุกก้าวที่เดินคือการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานครับ 2. ตั้งเป้าหมายและวางแผนอย่างชัดเจน รู้ไหมครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงล้มเหลว ทั้งที่ตั้งใจไว้ดีแล้ว ทั้งที่เริ่มต้นด้วยความฝันเต็มหัวใจ เพราะเป้าหมายมันไม่พาเราไปไหน ถ้าไม่มีแผนเดินตามไปด้วย หลายคนอยากสำเร็จ อยากรวย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ไม่รู้จะเดินยังไง ทุกอย่างเลยจบลงที่คำว่า ไว้ก่อน แล้ววันหนึ่งก็รู้ตัวอีกทีว่า เวลาผ่านไป แต่ตัวเองยังยืนอยู่ที่เดิม ผมเคยเห็นหลายคนมีเป้าหมายใหญ่โต บางคนอยากเปิดร้าน บางคนอยากมีเงินล้าน บางคนอยากเปลี่ยนชีวิต แต่พอถามว่าแล้วแผนคืออะไร เขากลับตอบว่า เดี๋ยวค่อยคิด แล้วก็หวังว่าความตั้งใจมันจะพาไปถึงเอง ทั้งที่ในความจริง ความตั้งใจมันเหมือนเชื้อเพลิง แต่ถ้าไม่มีแผนเหมือนรถที่มีน้ำมันแต่ไม่มีพวงมาลัย ต่อให้มีแรงขับแค่ไหน ก็ไม่รู้จะไปทางไหนอยู่ดีครับ ความแตกต่างระหว่างคนที่มีเป้าหมายแต่ไม่มีแผน กับคนที่มีแผนชัดเจนและลงมือทำมันเหมือนฟ้ากับเหว คนแรกอาจจะฝันเหมือนกัน พูดเหมือนกัน แต่คนหลังมีทิศทางที่ชัดกว่า คนแรกอาจพูดได้ไพเราะว่าอยากประสบความสำเร็จ แต่คนหลังจะเริ่มลงมือเล็กๆ แม้จะยังไม่พร้อม แม้จะยังไม่แน่ใจ แต่เขาเริ่มเดินไปแล้ว ทีละก้าวช้าแต่มั่นคง เหมือนคนสร้างบ้านที่เริ่มจากวางอิฐก้อนแรกก่อน ส่วนอีกคนยังนั่งวาดฝันถึงคฤหาสน์ในหัว แต่ไม่ยอมจับอิฐ หลายคนเข้าใจผิดว่าการวางแผนต้องเริ่มจากสิ่งที่อยากได้ ผมว่ามันไม่ผิดแต่ไม่พอครับ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เรามีอะไร เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มยังไง การวางแผนที่ดีต้องเริ่มจากจุดที่เราอยู่ แล้วค่อยลากเส้นไปยังจุดที่อยากไป เหมือนการอ่านแผนที่ ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน ต่อให้รู้ปลายทางก็ไม่มีวันถึง ลองถามตัวเองก่อนครับว่า ตอนนี้เรามีอะไรอยู่ในมือ มีเวลาแค่ไหน มีแรงเท่าไหร่ มีสิ่งไหนที่ต้องเรียนรู้เพิ่ม แล้วจากตรงนั้นค่อยวางแผนทีละขั้น ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เดินทีละก้าว แต่ก้าวให้ตรงทาง ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเขียนเป้าหมายไว้ในหัว คิดทุกคืนก่อนนอนว่าจะเริ่ม จะเปลี่ยน จะทำ แต่พอเช้าขึ้นมากลับถูกดูดเข้าไปในชีวิตเดิมๆ แล้วมันก็จางไปพร้อมความเหนื่อยล้า การเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษมันถึงมีพลังมากกว่านั้น เพราะตอนที่เราขีดเขียนมันเหมือนเรากำลังบอกจักรวาลและตัวเองพร้อมกันว่า ฉันจะทำจริงๆ ตัวอักษรที่เขียนไว้ไม่ใช่แค่หมึก แต่มันคือคำสัญญากับตัวเอง เวลาผ่านไปวันหนึ่ง เราเปิดกลับมาดูอีกที มันจะเตือนใจเราว่าเราเคยสัญญาอะไรไว้กับตัวเอง มันจะไม่ให้เราลืมว่าทำไมเราถึงเริ่ม ผมเคยเจอคนที่เขียนเป้าหมายไว้เต็มสมุด แต่ไม่เคยทำตามแม้แต่ข้อเดียว เพราะเขาไม่รู้ว่าแผนของเขามันยังไม่ชัดพอ การมีเป้าหมายชัดไม่ได้หมายความว่าเราจะสำเร็จ แต่การมีแผนที่ชัดต่างหากที่พาเราไปได้จริง แผนที่ดีจะต้องแยกออกได้ว่า อะไรสำคัญก่อนหลัง อะไรทำได้เลยวันนี้ อะไรต้องรอเวลา แล้วคอยปรับไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์ เพราะชีวิตมันไม่ได้เป็นเส้นตรง มันเต็มไปด้วยโค้งและหลุม แต่คนที่มีแผนจะไม่กลัวหลง เพราะเขารู้จะกลับทางยังไง การตั้งเป้าหมายมันเหมือนการจุดไฟ แต่การวางแผนคือการเติมฟืนให้ไฟนั้นไม่ดับ บางคนตั้งเป้าแรงมาก แต่ไม่มีฟืนรองรับ สุดท้ายไฟก็ดับก่อนจะเริ่มเห็นแสง ความจริงคือไม่ต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่โตตั้งแต่ต้นก็ได้ครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริง แล้วให้ความชัดเจนค่อยๆเติบโตไปพร้อมการลงมือทำ เพราะเป้าหมายที่ชัดมันไม่ได้มาจากการคิดเยอะ แต่มาจากการลองทำแล้วเรียนรู้ระหว่างทาง ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเงียบๆว่า เป้าหมายที่คุณวางไว้มันชัดแค่ไหน ถ้าเรายังตอบไม่ได้ว่าเราต้องทำอะไรพรุ่งนี้เพื่อเข้าใกล้มัน นั่นแปลว่าแผนเรายังไม่ชัดพอ บางทีเราฝันไกลเกินไป จนลืมว่าสิ่งที่สำคัญคือก้าวแรกไม่ใช่ก้าวที่ร้อย คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่มองเห็นปลายทางชัดเจนเสมอไป แต่คือคนที่กล้าก้าวแม้จะยังมองไม่เห็นเส้นชัย สุดท้ายนี้ผมอยากบอกคุณว่า เป้าหมายมันจะไร้ค่า ถ้าเราไม่ลงมือวางแผน และแผนก็จะไร้ค่า ถ้าเราไม่เริ่มทำ ความชัดเจนไม่เกิดจากการคิดซ้ำๆ แต่มาจากการลงมือซ้ำๆ ทุกครั้งที่เราทำเราจะเห็นช่องว่าง เห็นโอกาส เห็นสิ่งที่ต้องแก้ แล้วแผนจะค่อยๆ ชัดขึ้นเอง เหมือนรูปที่วาดไปทีละเส้น จนกลายเป็นภาพสมบูรณ์ อย่ากลัวครับ ถ้าแผนของคุณยังไม่ชัดพอในตอนนี้ ไม่มีใครวางแผนครั้งแรกแล้วสมบูรณ์ แต่คนที่ไม่กลัวปรับแผนต่างหากที่ถึงเป้าหมายได้จริง อย่าแค่คิดว่าอยากมีชีวิตดีขึ้น แต่จงวางแผนให้มันเกิดขึ้นจริง เพราะเป้าหมายคือทิศทาง แผนคือสะพาน และการลงมือทำคือขาที่พาเราเดินข้ามไป ทุกวันเล็กๆ ที่คุณวางแผนและทำตาม มันคือการสร้างอนาคตที่คุณอยากมีครับ 3. ดูแลร่างกายให้แข็งแรง เพราะมันคือบ้านของจิตใจเรา ร่างกายของเราเนี่ยแหละครับ คือบ้านหลังเดียวที่จิตใจเราอาศัยอยู่ ตั้งแต่เกิดจนตาย ต่อให้เรามีความฝันยิ่งใหญ่แค่ไหน มีความคิดดีๆ มากเท่าไหร่ ถ้าร่างกายไม่ไหว ใจมันก็เหมือนถูกขังอยู่ในบ้านที่พังลงทีละนิด คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าความเหนื่อยล้าทางกาย มันค่อยๆ ดึงพลังทางใจให้หมดลงอย่างช้าๆ โดยไม่ทันรู้ตัว เหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้รดน้ำทุกวัน มันไม่ตายทันทีหรอกครับ แต่มันจะเหี่ยวลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราไม่เหลือแรงแม้แต่จะยืน เวลาร่างกายเหนื่อย มันไม่ได้แค่เมื่อย มันกระทบลึกถึงข้างใน จิตใจจะเริ่มคิดลบง่ายขึ้น เรื่องเล็กๆ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ความหวังจะเริ่มหายไป เพราะสมองที่อ่อนล้าไม่สามารถจัดการกับความเครียดได้เหมือนตอนที่มันสดใหม่ เคยไหมครับ ที่พอพักผ่อนไม่พอ แค่คำพูดเล็กๆ ของใครบางคน ก็ทำให้เรานอยไปทั้งวัน หรือรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีทางออก ทั้งที่จริง ๆ ปัญหามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่มันคือร่างกายที่หมดแรงจนใจไม่มีพลังจะมองโลกอย่างที่เคยมอง การละเลยสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน มันเหมือนเราแอบเจาะกำแพงบ้านตัวเองทีละรู กินของหวานมากไป นอนดึกบ่อยไป ไม่ขยับร่างกาย ปล่อยให้ความเครียดสะสม พอวันหนึ่งฝนตกแรงนิดเดียว กำแพงนั้นก็พัง แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจิตใจเราถึงอ่อนแอ ทั้งที่เราก็พยายามคิดบวกแล้ว แต่ความจริงคือร่างกายเรารับไม่ไหวแล้วครับ หลายคนพยายามเข้มแข็งทางใจ แต่ลืมดูแลทางกาย แล้วก็สงสัยว่าทำไมถึงยังรู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ตั้งใจจะสู้ให้ถึงที่สุด เพราะร่างกายกับจิตใจมันเชื่อมกันแบบแยกไม่ออกครับ สมองเราใช้พลังจากอาหาร จากเลือด จากออกซิเจน ถ้าร่างกายขาดสิ่งเหล่านี้ สมองจะเริ่มส่งสัญญาณล้า แล้วความคิดเราก็เริ่มมัวลง ต่อให้ใจอยากลุก แต่ร่างกายมันไม่ยอมขยับ เหมือนเครื่องยนต์ที่น้ำมันหมด ต่อให้ใจคนขับอยากไปต่อ มันก็สตาร์ทไม่ติดอยู่ดี การออกกำลังกายและการดูแลอาหาร มันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่มันคือการฝึกวินัยทางใจในทุกวัน เพราะทุกครั้งที่เรายอมลุกออกไปวิ่ง ทั้งที่ขี้เกียจ เรากำลังฝึกใจให้ชนะข้ออ้างของตัวเอง ทุกครั้งที่เราปฏิเสธของกินที่อยากกินแต่รู้ว่าไม่ดี เรากำลังฝึกให้ใจเข้มแข็งขึ้นอีกนิดหนึ่ง ร่างกายแข็งแรงไม่ใช่เพราะเราอยากสวยหรืออยากหล่อ แต่มันคือสัญญาณว่าใจเราเริ่มมีระเบียบ วินัย และความเคารพต่อตัวเองมากขึ้น ผมเข้าใจครับว่ามันไม่ง่ายเลยสำหรับคนที่ตอนนี้ทั้งเหนื่อยทั้งท้อ อยากดูแลตัวเองแต่ไม่มีแรงจะเริ่ม ผมอยากให้คุณเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด ไม่ต้องคิดว่าจะต้องออกกำลังกายทุกวัน หรือกินคลีนทุกมื้อ เริ่มจากอย่าทำร้ายร่างกายเพิ่มก็พอ พักให้พอ ดื่มน้ำให้มากขึ้น ขยับตัวบ้างวันละนิด แค่ยอมลุกขึ้นยืดตัวตอนเช้า มันก็ถือว่าเริ่มแล้วครับ เพราะร่างกายไม่ได้ต้องการความเปลี่ยนแปลงใหญ่โต มันแค่ต้องการให้เจ้าของหันมาดูแลบ้าง ผมอยากให้ลองนึกภาพร่างกายเป็นบ้านหลังหนึ่ง ที่เราอาศัยมาตลอดชีวิต แต่ไม่เคยซ่อมแซม ไม่เคยล้าง ไม่เคยพักผ่อนให้มันเลย แล้ววันหนึ่งพอฝนสาด ผนังเริ่มร้าว เรากลับด่ามันว่าไม่แข็งแรง ทั้งที่จริงๆ เราเองต่างหากที่ไม่ดูแลมันมาตลอด บ้านหลังนี้ไม่มีสำรอง ไม่มีใครสร้างให้ใหม่ได้ ถ้าเราพังเราก็ไม่มีที่อยู่ให้จิตใจได้พักอีกต่อไป หลายคนใช้ชีวิตเหมือนรอวันหยุดพักผ่อนแล้วค่อยดูแลร่างกาย แต่ลืมไปว่าร่างกายไม่ได้รอเราแบบนั้น ทุกวันที่ผ่านมามันเสื่อมลงนิดหนึ่งโดยไม่ถามเราเลยว่าจะพร้อมหรือยัง ร่างกายมันซื่อสัตย์ครับ มันจะเตือนด้วยอาการเล็กๆก่อนเสมอ เหนื่อยง่าย ปวดหัว หลับไม่สนิท อารมณ์แปรปรวน นั่นคือเสียงเรียกจากบ้านของเราว่าช่วยดูแลฉันหน่อย ผมอยากให้คุณเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ว่าการกลับมาดูแลร่างกาย ไม่ได้แปลว่าเราต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด มันเริ่มได้จากแค่ตั้งใจอยู่กับตัวเอง หายใจลึกๆ ขยับแขน ขยับขา กินข้าวให้ครบ ออกแดดบ้าง เดินช้าลงนิดเพื่อให้หัวใจได้รู้สึกถึงจังหวะของตัวเอง ทุกครั้งที่เราดูแลร่างกาย เรากำลังซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของใจเราให้กลับมาน่าอยู่มากขึ้น สุดท้ายผมอยากฝากไว้ครับว่า อย่ารอให้ร่างกายพังจนใจหมดแรงก่อนค่อยเริ่ม เพราะตอนนั้นมันยากกว่าเยอะมาก สุขภาพดีไม่ได้แปลว่าไม่มีโรค แต่คือการที่เรารู้จักฟังร่างกาย รู้ว่ามันเหนื่อยเมื่อไหร่ และยอมให้มันพักก่อนจะพัง ทุกอย่างในชีวิตจะดีขึ้นเมื่อร่างกายเริ่มไหว ใจจะเริ่มมีกำลัง สมองจะเริ่มคิดได้ชัด และความฝันจะเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดูแลร่างกายเถอะครับ เพราะมันคือบ้านหลังเดียวที่ใจเราอยู่ หากบ้านนี้พังลง ไม่ว่าจะมีความฝันใหญ่แค่ไหน ใจก็ไม่มีที่พักให้หลบพายุของชีวิตได้อีกแล้วครับ 4. รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น คำว่าปฏิเสธสำหรับบางคนมันฟังดูเย็นชา เหมือนเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างเรากับคนอื่น แต่ในความจริงแล้ว คนที่รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่คนใจร้ายเลยครับ เขาแค่รู้จักปกป้องพลังของตัวเอง รู้ว่าควรใช้เวลาและใจไปกับสิ่งที่มีความหมายจริง ๆ มากกว่า คนที่กล้าพูดคำว่าไม่ คือคนที่เริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ยาวพอจะตอบรับทุกอย่างที่เข้ามา แต่ก่อนผมเองก็เป็นแบบนั้นครับ เป็นคนที่ไม่กล้าปฏิเสธใคร ไม่ว่าจะงานเพิ่ม เรื่องช่วยเหลือ หรือแม้แต่เรื่องที่รู้ลึกๆว่าไม่อยากทำ แต่ก็กลัวจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ จนสุดท้ายผมเหนื่อยกับการทำทุกอย่างให้ทุกคนพอใจ ยิ่งรับมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้น เพราะเรามีเวลาเท่ากันทุกคน แต่บางคนใช้เวลาทั้งหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น จนไม่มีที่เหลือให้กับสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งไม่จำเป็นไม่ได้หมายถึงสิ่งไม่ดีนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับเราตอนนี้ต่างหาก บางครั้งเป็นงานที่คนอื่นฝากไว้ บางครั้งเป็นความสัมพันธ์ที่เราฝืนต่อ หรือแม้แต่ความคาดหวังของสังคมที่ทำให้เราต้องยิ้มทั้งที่ใจไม่ไหว สิ่งเหล่านี้กินพลังเราไปทีละนิดโดยไม่รู้ตัว สัญญาณว่าคุณกำลังพูดรับทุกอย่างคือ เวลาที่คุณรู้สึกว่าชีวิตยุ่งตลอด แต่ไม่รู้กำลังยุ่งไปเพื่ออะไร เหนื่อยแต่ไม่รู้ว่าเหนื่อยเพื่อใคร พอถึงจุดนั้นมันไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณไม่เหลือพลังให้กับสิ่งสำคัญในชีวิตแล้วต่างหาก คนเก่งหลายคนถึงไม่กลัวที่จะพูดคำว่าไม่กับบางโอกาส เพราะพวกเขาเข้าใจแล้วว่า การเลือกไม่ทำบางอย่าง คือการเปิดทางให้สิ่งที่มีค่าจริง ๆ เข้ามาได้มากขึ้น ลองคิดดูครับ ถ้าเรามีโต๊ะหนึ่งตัว วางของไว้เต็มไปหมด ต่อให้มีของมีค่ามาเพิ่ม เราก็ไม่มีที่ให้วางอยู่ดี ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าเรายอมรับทุกสิ่งที่เข้ามา สุดท้ายเราจะไม่มีที่ว่างกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ผมชอบเปรียบการปฏิเสธกับการจัดบ้านในใจ เวลาเราจัดบ้าน เราไม่ได้ทิ้งของเพราะเกลียดมัน แต่เพราะเรารู้ว่ามันไม่จำเป็นแล้ว และมันกำลังขวางทางของสิ่งที่ควรอยู่ การรู้จักพูดคำว่าไม่ก็เหมือนกันครับ มันคือการเคารพทั้งตัวเองและคนอื่นในเวลาเดียวกัน เพราะเรากำลังบอกตัวเองว่าเราจะใช้พลังชีวิตอย่างมีคุณค่า และเราก็บอกคนอื่นโดยไม่ต้องใช้คำว่าโทษนะ ว่าเรารู้ขีดจำกัดของตัวเองแล้ว แต่ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยครับสำหรับคนที่กลัวว่าถ้าปฏิเสธแล้วคนอื่นจะไม่ชอบ หรือกลัวจะถูกมองว่าใจแคบ เพราะเราเติบโตมาในสังคมที่สอนให้เกรงใจ จนบางครั้งเราเกรงใจคนอื่นมากกว่าตัวเอง ถ้าคุณเป็นแบบนั้น ผมอยากให้เริ่มจากการปฏิเสธเล็กๆก่อน ไม่ต้องพูดคำว่าไม่ตรงๆก็ได้ แค่ลองพูดว่า ตอนนี้ยังไม่สะดวก หรือขอคิดดูก่อนได้ไหม ก็ถือว่าเริ่มแล้วครับ ทุกครั้งที่เรากล้าพูดแบบนี้ มันจะเหมือนการคืนพื้นที่ให้ใจเราอีกนิดหนึ่ง การกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ได้ทำให้เราดูเย็นชา แต่มันทำให้เราชัดเจนขึ้น ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ ในชีวิต เพราะเมื่อเราเริ่มตัดเสียงรบกวนรอบตัวออก เราจะได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดขึ้นมาก บางทีเราจะพบว่าหลายสิ่งที่เราวิ่งตามมาแสนนาน จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลย เราแค่กลัวจะตกขบวน กลัวจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทั้งที่ความสุขของเรามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผมอยากให้คุณลองมองชีวิตตัวเองเหมือนแก้วน้ำหนึ่งใบครับ ถ้าเราเทน้ำใส่จนเต็มเกินไป มันจะไม่มีช่องว่างเหลือให้ลมหายใจไหลผ่าน ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย แต่คือชีวิตที่มีพื้นที่ว่างพอสำหรับความสงบ พอให้ใจได้หายใจบ้าง การปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น คือการสร้างพื้นที่ว่างนั้นขึ้นมา เพื่อให้เรามีพลังกลับมาทำในสิ่งที่เรารักได้อย่างเต็มที่ และสุดท้ายอย่าลืมนะครับว่า การพูดคำว่าไม่กับสิ่งหนึ่ง คือการพูดคำว่าใช่กับสิ่งที่สำคัญกว่าด้วยเสมอ คุณไม่ได้ปฏิเสธคนอื่นอย่างเดียว แต่คุณกำลังเลือกที่จะไม่ทรยศหัวใจของตัวเอง เพราะถ้าเรายังพูดรับทุกอย่างในชีวิต เราจะไม่มีที่เหลือให้ความฝัน ความสุข หรือแม้แต่ตัวเราเองได้พักเลย ดังนั้นอย่ากลัวที่จะปฏิเสธครับ เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนใจร้าย แต่มันทำให้คุณเริ่มใช้ชีวิตด้วยความชัดเจนมากขึ้น วันหนึ่ง คุณจะรู้ว่าคำว่าไม่ที่พูดไปในวันนี้ มันคือของขวัญให้กับตัวเองในวันข้างหน้า เพราะมันทำให้คุณมีพลังเหลือพอสำหรับสิ่งที่มีค่าจริง ๆ ในชีวิตครับ 5. พูดด้วยสติไม่ใช้อารมณ์ เคยไหมครับ พูดอะไรบางอย่างออกไปเพราะโมโห แล้วพอเวลาผ่านไป ถึงรู้ว่าคำคำนั้นมันแรงเกินไป ทั้งที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร แต่คำพูดมันหลุดออกไปก่อนที่สมองจะทันคิด แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือความเสียใจที่ย้อนกลับมาไม่ได้ คำพูดที่มาจากอารมณ์ มันเหมือนไฟที่เผาสะพานที่เราสร้างมาทั้งชีวิตให้พังได้ในไม่กี่วินาที เราอาจสร้างความสัมพันธ์มานานนับปี แต่แค่คำพูดเดียวที่พูดตอนขาดสติ ก็สามารถทำให้ทุกอย่างพังได้หมด เพราะคำพูดไม่ใช่แค่เสียงครับ แต่มันมีพลังในตัวของมันเอง พลังที่จะเยียวยา หรือพลังที่จะทำลาย ขึ้นอยู่กับว่าเราพูดมันออกมาด้วยอะไร ถ้าเป็นสติมันจะกลายเป็นคำที่ชัด ลึกและตรงใจ แต่ถ้ามันออกมาจากอารมณ์ มันจะกลายเป็นมีดที่เราเผลอแทงคนอื่น แล้วสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาแทงใจเราเอง หลายคนเข้าใจผิดว่าการพูดด้วยสติคือการกลั้นไว้ไม่พูดเลย กลัวผิด กลัวทำร้ายใคร แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับ การพูดด้วยสติไม่ได้หมายถึงการเงียบเฉย แต่คือการพูดจากใจที่นิ่งมากกว่าใจที่ร้อน คนที่พูดด้วยสติ เขาไม่ได้เงียบเพราะไม่กล้าพูด แต่เขาเงียบเพราะกำลังฟังเสียงของความจริงข้างในก่อน ว่าสิ่งที่กำลังจะพูดมันเกิดจากความเข้าใจ หรือเกิดจากความอยากเอาชนะ ผมเคยเห็นหลายคนพังความสัมพันธ์ที่ดีๆ เพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำตอนโกรธ ตอนนั้นสมองเรามันไม่คิดหรอกครับ ว่าคำพูดนี้จะทำร้ายใครแค่ไหน เพราะสมองส่วนอารมณ์มันแย่งการควบคุมไปแล้ว แต่พออารมณ์เย็นลงเราถึงเริ่มคิดได้ว่าทำไมเราไม่หยุดสักนิดก่อนพูดทำไมไม่หายใจลึกๆ แล้วค่อยตอบ แต่กว่าจะรู้ตัวมันก็สายไปแล้ว คนที่พูดด้วยสติจริง ๆ เขาคิดก่อนเสมอว่าคำพูดนี้จะช่วยให้เรื่องดีขึ้น หรือแค่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นในชั่วขณะ เขาจะถามตัวเองเงียบๆก่อนพูดว่า สิ่งที่เรากำลังจะพูด มันมาจากความจริง หรือมาจากความกลัว ความเจ็บ หรือความโกรธ เขาไม่ปล่อยให้คำพูดกลายเป็นทางระบายอารมณ์ เพราะเขารู้ว่าความรู้สึกมันผ่านไป แต่คำพูดมันคงอยู่ บางครั้งคนฉลาดเลือกที่จะเงียบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะเขารู้ว่าถ้าพูดตอนนี้มันไม่มีประโยชน์เลย เงียบตอนที่ใจเดือดมันไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการปกป้องสิ่งที่สำคัญกว่าความถูกผิด บางครั้งการเงียบ1 นาทีสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่เราต้องใช้เวลาหลายปีสร้างขึ้นมาได้ คนฉลาดเขาไม่กลัวเสียหน้า แต่กลัวเสียใจในสิ่งที่พูดออกไปโดยไม่คิด เวลาที่หัวใจกำลังร้อน แล้วเราต้องพูดอะไรบางอย่างออกไป ผมรู้ว่ามันยากมากที่จะมีสติในวินาทีนั้น แต่ผมอยากให้ลองทำสิ่งเล็กๆ แค่หายใจก่อนตอบครับ แค่หนึ่งลมหายใจลึกๆ มันสามารถเปลี่ยนคำพูดที่กำลังจะกลายเป็นอาวุธ ให้กลายเป็นคำพูดที่รักษาใจได้เลย เวลารู้สึกโกรธมากๆ ให้ลองพูดกับตัวเองในใจว่า ตอนนี้ยังต้องไม่ตอบ แล้วปล่อยให้ใจเย็นลงก่อน เพราะคำตอบที่ดีที่สุดมักไม่เกิดขึ้นในตอนที่เรากำลังสั่นไหว ผมอยากให้คุณลองคิดถึงเหตุการณ์หนึ่งในชีวิต ที่คุณเผลอพูดแรงเกินไปกับใครบางคน ตอนนั้นคุณอาจจะรู้สึกโล่งใจหลังพูดออกไป แต่พอเวลาผ่านไป มันกลับกลายเป็นความรู้สึกหนักในใจใช่ไหมครับ มันไม่ใช่เพราะคุณผิดทั้งหมด แต่มันเพราะคุณพูดตอนที่ใจไม่มั่นคง คนเราทุกคนเคยพลาดแบบนั้น แต่สิ่งสำคัญคือเราจะเรียนรู้ได้ไหมว่าคำพูดที่ออกจากใจที่ร้อน มันไม่มีวันชนะใจใครได้เลย การพูดด้วยสติไม่ใช่เรื่องของการทำให้ดูสงบ แต่มันคือการซื่อสัตย์กับใจตัวเอง ว่าตอนนี้เราพร้อมจะพูดหรือยัง ถ้าใจยังเต็มไปด้วยอารมณ์ อย่าเพิ่งพูด เพราะคำพูดที่ดีมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อใจเรานิ่งพอที่จะมองเห็นทั้งตัวเองและอีกฝ่ายในมุมเดียวกัน ทุกครั้งก่อนจะพูดอะไร ลองถามตัวเองเงียบๆว่าคำนี้มันจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น หรือแค่ห่างกันมากกว่าเดิม เพราะคำพูดไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือเครื่องมือสร้างชีวิต เราจะใช้มันสร้างหรือทำลายอยู่ที่เราเลือก สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ครับ ว่าโลกนี้มีคนมากมายที่อยากย้อนเวลาไปแก้คำพูดของตัวเอง แต่ไม่มีใครทำได้เลย มีแต่คนที่เรียนรู้จะพูดใหม่ให้ดีกว่าเดิมเท่านั้น พูดด้วยสติไม่ใช้อารมณ์ มันอาจไม่ทำให้เราชนะในทุกการโต้แย้ง แต่จะทำให้เราไม่แพ้ในชีวิต เพราะเราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจในสิ่งที่พูดออกไปแล้วครับ สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระที่ดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ